เรื่องน่ารู้ที่จะทำให้การจดทะเบียนพาณิชย์เป็นเรื่องง่าย การจดทะเบียนพาณิชย์แบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ผู้ขอจดทะเบียนเป็นบุคคลธรรมดา ผู้ขอจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญคณะบุคคลและกิจการร่วมค้า ผู้ขอจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลที่แต่งตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ ผู้ขอจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล และห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด และบริษัทมหาชนจำกัด ขั้นตอนการยื่นคำขอจดทะเบียนพาณิชย์ หนึ่ง เตรียมเอกสารให้ครบถ้วนสมบูรณ์ รายละเอียดดังต่อไปนี้ กรณีเป็นเจ้าของสถานที่ตั้งของร้าน ให้ดูสถานภาพในทะเบียนบ้าน ต้องเป็นเจ้าบ้าน เอกสารที่ต้องเตรียม สำเนาทะเบียนบ้านผู้ยื่นคำร้อง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ยื่นคำร้อง กรณีสถานภาพทะเบียนบ้านเป็นผู้อาศัย เอกสารที่ต้องเตรียม สำเนาทะเบียนบ้านผู้ยื่นคำร้อง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ยื่นคำร้อง สำเนาทะเบียนบ้านที่ประกอบพาณิชยกิจ หนังสือยินยอมให้เช่าสถานที่หรือสัญญาเช่า กรณีเช่าสถานที่เปิดร้าน เอกสารที่ต้องเตรียม สำเนาทะเบียนบ้านผู้ยื่นคำร้อง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ยื่นคำร้อง สำเนาทะเบียนบ้านที่ประกอบพาณิชยกิจ สัญญาเช่า สอง ไปพบนายทะเบียนเพื่อยื่นคำร้อง และจัดทำทะเบียนพาณิชย์ จดทะเบียนพาณิชย์ง่ายมาก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ต่อ หนึ่งหกสาม